อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ มาติดติดตามครับ ทีมงานโอแอบเอียวนะครับ ทีมงานโอแอบเอียวโอ้โหป๋าแสบครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับป๋าแสบนี่ โอ้ จากนู่นมานี่ครับนี่ จานโอจากนี่ ไปตรงนู้น โอ้ จานเอฟไวกว่าจานโออีกครับ จานเอฟจะแซงอาจารย์โอแล้วครับท่านผู้ชม แจ๋วแจ๋วเลยแบบนี้ จานเอฟก็สายระเบิดครับโอโอลิงระเบิดครับ โอลิงระเบิดครับเพราะตรงนี้ดินแข็งครับมัน slope ง่ายนะครับ โอ้ โอ้ช้าแต่ได้งานครับ จานแอบแน่นอนจริงๆเลย ถ้าเทียบกับอาจารย์โอนะอาจารย์โอเริ่มตรงนี้นะครับอาจารย์แอบเริ่มเริ่มจากนู่นครับเริ่มจากสุด แต่อาจารย์โอยังไม่ถึงสุดเลยครับนี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย อยู่แถวนี้ นู่นครับนู่น เห็นมือไหมครับนู่น อาจารย์แอบแซงแล้วครับ อาจารย์แอบแซงอาจารย์โอครับแจ๋วเลยเห็นแต่รถช้าๆอย่างนี้แน่นอนจริงๆเลย จุดเริ่มต้นเหมือนกันครับนี่เริ่มตรงนี้แหละอาจารย์โอ แต่อาจารย์แอบสุดนู่นแล้วอาจารย์โอยังไม่สุดนะครับ ทีมงานโอแอบเอียว <laughs> โอ้ แน่นอนจริงๆทีมงานนี้ โอ้ลงจากรถบ่อยๆเด้อลูกพี่ ดูระดับบ่อยๆ โอ้แน่นอนจริงๆครับป่าแอบเยี่ยมเยี่ยม เดียเมื่อวานมาบอกแกทันครับจานแอบ ไม่งั้นก็โอ้โห ห้วยแคบลงเลยครับ เหมือนอาจารย์โอฝั่งโน้นแคบลงแล้ว อาจารย์แอบได้แล้วช่วงนี้อาจารย์แอบแคบฝั่งโน้นเดี๋ยวจะให้อาจารย์โอดึงเถิบไปหน่อยครับ ฮะตลับเม็ด ตลับเม็ด เลยเนาะ อ๋อ เราจะเพื่ออาจารย์โอ จะไปวัดให้อาจารย์โอ โอ้โหแน่นอน เดี๋ยวต้องไปวัดให้อาจารย์โอนะครับ เพราะไอ้ตรงนี้อาจารย์เอฟ ดึงเข้าข้างในเยอะเกินไปครับ ก็พอทำงานได้นะทำไปเรื่อยๆนะครับ พอรออีกคันนะครับช่างดมกำลังทำอยู่ครับ พรุ่งนี้จานแอบก็น่าจะถึงนู่นแหละครับ เย็นนี้ก็น่าจะประมาณแถวนี้แหละครับนี่ มันโค้งนี้แหละเย็นนี้ ตอนนี้ห้าโมงแล้ว พรุ่งนี้ก็ โอ้อีกสองวันป๋าแอบเสร็จเลย เสร็จทั้งแถวแล้วครับอีกสองวันป๋าแอบเสร็จทั้งแถวเลย แต่อาจารย์โอ ต้องมาเก็บฝั่งโน้นแก้ตรงโน้นอีกครับ พอฝั่งนี้ slope มาถึงนี่แล้วครับ อาจารย์ชู slope มาถึงนี้แล้ว อาจารย์โอเริ่มตรงนี้ไป เดี๋ยวครับมือใหม่ทั้งคู่ เดี๋ยวคันนั้นเสร็จก็คันนี้ก็ต้องเข้าเช็คระบบเหมือนกันครับ พวกกว่าจะเสร็จคันโน้นผมว่านานครับอีกนาน อ่าไปเรื่อยๆครับป๋าแอบ รถเราทำได้แค่นี้ อ่ะฝากติดตามทีมงาน โอ แอบ เอียวด้วยครับ ทีมงานนี้สุดจริงๆครับ อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ